โอเค สวีดัสสวัสดีด้วยนะผมมาเข้าไปดูใกล้ๆตากล้องมาดู อันนี้เดินเข้าไปดู อันนี้เป็นรถเข้าใหม่เนาะ เข้าเมื่อคืนนี้นะครับผม คันนี้เป็นคันเข้าเมื่อคืน ดูสภาพสักเล็กน้อยดิ ดูสภาพเดินพา FC ดูหน่อย คันนี้เข้าเมื่อคืนนะผม แต่ว่ามันมืดไปหน่อยเนาะ มันมืดก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ FC ได้ดูนะ แต่ว่าคันนี้บอกเลยว่า การขับขี่เป็นไงคันนี้ สักเล็กน้อยพูดสิ
ดีดีดี
ขับดีนะ
นิ่มเลย
คันนี้บอกเลยว่าขับดีนิ่ม เอกสารครบพร้อมโอน บอกเลยว่าราคาไม่แรง อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วกำลังจะมาเติมลม ผ่านมาเติมน้ำมันพอดีก็เลยว่าจะเติมลมแต่ที่เติมลมไม่มีก็เลยไม่ได้เติมไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเติมให้นะ แต่ว่านี้ก็ คือรวมแล้วก็ล้างให้แล้วเนาะพา FC เดินดูสักเล็กน้อยอันนี้อาจจะ ไม่ได้รีวิวให้ดูเยอะมากนะครับแต่ว่าบอกไว้ว่าเป็นรถเข้าใหม่นะอันนี้เป็นรถเข้าใหม่ก็ สตาร์ทง่ายๆก็มาอยู่ด้านหน้าหน่อยมั้ย นิ่มๆนะอันนี้ก็ เดี๋ยว นิ่มนะเนี่ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว บอกเลยว่า โอ้โหราคาไม่แรงนะผมนะสำหรับคันนี้นะเนี่ยนะเดี๋ยวลงราคาให้ดูนะแต่ว่าเดี๋ยวเก็บงานสักเล็กน้อยก่อนนะครับผมนะบ๊ายบาย